เรามาเต้นรำในบ้านหลังนี้ ให้ท้องถนนเปรมปรีทั่วกัน มวลมนุษย์กราบองค์พระเยซู นมัสการและอธิษฐานคำสรรเสริญจากพวกเราคำสรรเสริญจาก เสียงของพวกเรา ถึงพระเจ้าไป ไกลลับฟ้า จากภูเขาสูง เหวลึกที่สุด ถึงยังสวรรค์ ชนทุกชาติ ไม้กางเขนที่พระองค์ทรงแบกรับเพื่อเรา ไม้กางเขนที่เรารับแบกไว้ ขอให้เราเป็นแสงสว่างพระสิริพระเจ้าท่วมท้นในชีวิตเราทุกคน พระสิริพระเจ้าเต็มท่วมท้น เหมือนหนึ่งน้ำในท้องทะเล ฮาเลลูยาคำสรรเสริญ เสริญจากเสียงของพวกเรา ถึงพระเจ้าไป ไกลลับฟ้าเอเมน จากภูเขาสู่ เหวลึกที่สุด ถึงยังสวรรค์ชนทุกชาติ โอ้ยกเสียงร้องฮาเลลูยาต่อพระองค์ ฮาเลลูยา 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 ฮาเล ลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา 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 ฮาเลลูยาสุดใจต่อพระองค์ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยาคำสรรเสริญจากเสียงของพวกเรา ถึงพระเจ้าไป ไกลลับฟ้าเอเมน จากภูเขาสู่ เหวลึกที่สุด ถึงยังสวรรค์ จนทุกเช้า คำสรรเสริญคำสรรเสริญจากเสียงของพวกเรา ถึงพระเจ้าไป ไกลลับฟ้า จากภูเขาสู่ เหวลึกที่สุด ถึงยังสวรรค์ จนทุกเช้า เอเมน เอเมน ฮาเลลูยาให้คำสรรเสริญของเราถึงพระเจ้าไป เพราะพระองค์ทรงประทับอยู่เหนือคำสรรเสริญของเรา พระองค์ทรงรับการนมัสการเอเมน เราจะยกเสียงร้องของเราขึ้นต่อหน้าบัลลังก์ของพระองค์หน้าพระพักตร์ของพระองค์ฮาเลลูยา โอ้ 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 โอ้จากดวงใจ จากดวงใจไปทั้งโลกาข้าประกาศพระนามสรรเสริญพระองค์พระเยซู พระเยซู หนึ่งนามเดียวชนะความตายผู้ยกบาปมากมายให้คนทุกคน
พระเยซู
พระเยซู ข้าจะร้องพระนามข้าจะร้องออกพระนามน่าเกรงขามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซูพระเยซูเป็นพระเจ้า โอ้ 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 ผู้ครอบครองสวรรค์โลกาพระองค์คือราชาแห่งนิรันดร์กาล
พระเยซู พระเยซู
หนึ่งทางเดียวถึงพระบิดา หนึ่งทางเดียวถึงพระบิดาผู้ทรงไถ่เรามาจากความมืดมน
พระเยซู
พระเยซู ข้าจะร้องออกพระนามน่าเกรงขามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซูพระเยซูข้าจะร้องออกพระนามน่าเกรงขามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซูพระเยซูเป็นพระเจ้า โอ้ โอ้ ข้าจะร้องออกพระนามน่าเกรงขามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซูพระเยซูข้าจะร้องออกพระนามน่าเกรงขามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซูพระเยซูเป็นพระเจ้า โอ้ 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 เอเมน
เอเมน
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา เยซ 耶稣，哈利路亚。玛利亚说：“我心尊主为大，我灵以神，我的救主为乐。”
นางมารีจึงว่าจิตใจของข้าพเจ้าก็ยกย่องพระเจ้าและวิญญาณของข้าพเจ้าก็เกิดความยินดีในพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของข้าพเจ้า
让我们一起坐下。
ให้เราที่จะนั่งลงด้วยความสงบนะครับ
我们有一个概念，
ให้เรามีทัศนคติหนึ่ง
在圣经所记着的，
ในพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้
有所罗门的圣殿，
มีพระวิหารของซาโลมอน
所罗门的圣殿，
มีพระวิหารของซาโลมอน
它有三层。
มันจะมี3ชั้นด้วยกัน
第一节就是外院，
มีลานชั้นนอก
第二就是圣所，
2คือวิสุทธิสถาน
第三最后是至圣所。
3ก็คืออภิสุทธิสถาน
当我们敬拜神的时候，
ในทุกครั้งที่เรานมัสการพระเจ้า
我们在哪里？
เราอยู่ตรงไหน
神问我，我们说我们在哪里？
พระเจ้าได้ถามเราว่าเรายืนอยู่ตรงไหน
如果你在外面，
ถ้าเราอยู่ลานชั้นนอก
你就远了，
เราก็จะอยู่ไกลเกินไป
一个隔绝。你在中间，
ถ้าเราอยู่ในตรงกลาง
还有一个隔绝。
ก็ยังมีช่องว่างอยู่
如果你在最里面、最里面的至圣所，
ถ้าเราอยู่อภิสุทธิสถานที่ลานชั้นในที่สุด
上帝就在那里，
พระเจ้าทรงอยู่ที่นั่น
他在运行在那里。
พระองค์ทรงทำการของพระองค์ที่นั่น
如果你的敬拜进到最深最深的，神的荣耀就围绕你。
ถ้าเรานมัสการอย่างลึกลงไปลึกลงไป
Oh yes。
พระสิริของพระองค์ก็ลายล้อมเรา
现在我们问自己，然后来更深的来敬拜主，
ให้เราตอบคำถามนี้กับตัวเองแล้วก็นมัสการพระองค์อย่างลึกลงไป
告诉神说：神啊，我需要洁净你。
พระเจ้าเราต้องการที่จะติดสนิทกับพระองค์
在雅各书
ในพระธรรมยากอบ
第四章，
บทที่10บทที่ 4ข้อที่7บอกว่า
第四章第七节，若我们靠近神，神就靠近我们。
เมื่อเราเข้าใกล้พระองค์พระองค์ก็เข้าใกล้เรา
งค์ จิตใจข้า ยกย่องพระองค์เป็นใหญ่ วิญญาณข้า ยินดีในพระองค์ ทรงเป็นความชื่นบานทรงเป็นป้อมปราการปกป้องข้า ทรงช่วยให้ข้ามั่นคงจิตใจข้า จิตใจข้า ยกย่องพระองค์เป็นใหญ่ วิญญาณข้ายินดีในพระองค์ทรงเป็นความชื่นบานทรงเป็นป้อมปราการปกป้องข้าทรงช่วยให้ข้ามั่นคงพระเจ้าเราต้องการพระองค์โอ้พระเจ้าใจข้าต้องการพระองค์ โอ้พระเจ้าข้าขอมอบกายและใจ ด้วยข้ารักพระองค์ข้ายำเกรงพระองค์มอบถวายชีวิตนี้แด่พระองค์ จิตใจข้า ยกย่องพระองค์เป็นใหญ่ วิญญาณข้ายินดีในพระองค์ ทรงเป็นความชื่นบานทรงเป็นป้อมปราการปกป้องข้า ทรงช่วยให้ข้ามั่นคงพระเจ้าเราต้องการพระองค์โอ้พระเจ้า ใจข้าต้องการพระองค์ โอ้พระเจ้า ข้าขอมอบกายและใจ ด้วยข้ารักพระองค์ข้ายำเกรงพระองค์มอบถวายชีวิต
นี้แด่
ใจเราต้องการพระองค์สุดใจฮาเลลูยาโอ้พระเจ้า ใจข้าต้องการพระองค์ โอ้พระเจ้า ข้าขอมอบกายและใจ ด้วยข้ารักพระองค์ข้ายำเกรงพระองค์มอบถวายชีวิตนี้ แด่พระองค์ โอ้พระเจ้าใจข้าต้องการพระองค์ โอ้พระเจ้าข้าขอมอบกายและใจ ด้วยข้ารักพระองค์ข้ายำเกรงพระองค์มอบถวายชีวิตนี้แด่พระองค์ด้วยข้ารักพระองค์ ด้วยข้ารักพระองค์ข้ายำเกรงพระองค์มอบถวายชีวิตนี้แด่พระองค์มอบถวาย มอบถวายชีวิตนี้แด่พระองค์ 耶稣，我们需要你
พระเยซูเราต้องการพระองค์
来牵引我们，来吸引我们，
ขอพระองค์ทรงเข้ามา
更多更多的靠近你，
นำเราให้เข้าใกล้ชิดกับ
更多更多的爱你，
ให้เรารักพระองค์มากขึ้น
更深更深的敬拜你
และนมัสการพระองค์อย่างลึกลงไป
哦，耶稣，因为敬拜是你的宝座。
เพราะนมัสการเป็นบัลลังก์ของพระองค์
พระเยซู เราน้อมรับพระองค์ ประกาศพระองค์เป็นราชา สถิตที่นี้ อยู่ท่ามกลางพวกเรา เรายกพระองค์นมัสการเยซูเราน้อมรับพระองค์เอเมน พระเยซู เราน้อมรับพระองค์ ประกาศพระองค์เป็นราชา สถิตที่นี้ อยู่ท่ามกลางพวกเรา เรายกพระองค์นมัสการ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์
นมัสการ
นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์
นมัสการ
นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซูประทับที่นี่พระเยซูเราน้อมรับพระองค์เชิญพระองค์ พระเซู เราน้อมรับพระองค์ ประกาศพระองค์เป็นราชา สถิตที่นี้อยู่ท่ามกลางพวกเราเรายกพระองค์ขึ้นนมัสการ ฮาเลลูยา เรายกพระองค์นมัสการฮาเลลูยาฮาเลลูยา นมัสการเป็นบัลลังก์
พระองค์นมัสการ
นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซู นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์โอ้เยซูเยซู นมัสการเป็นบัลลังก์ บัลลังก์ของพระองค์นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซูประทับที่นี่เชิญพระเยซูประทับในที่นี่เชิญพระเยซูประทับพระเยซูประทับที่นี่พระองค์ประทับที่นี่เชิญพระเยซูประทับที่พระเยซูประทับที่นี่เอเมน
เชิญพระเยซู
พระเยซูประทับที่นี่โอ้พระเยซูประทับที่นี่
เชิญพระเยซูประทับที่นี่ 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 เชิญพระเยซูประทับที่นี่
เชิญพระเยซู เชิญพระเยซูประทับที่นี่พระเยซูประทับที่นี่ เชิญพระเยซูประทับที่นี่ 让我们用亲密的时间来到神的面前。
เราใช้เวลานี้ที่จะเข้าใกล้ชิดกับพระองค์
享受在主的同在。
ที่จะดื่มด่ำอยู่ในการทรงสถิตของพระองค์
因为神在这里应许，
เพราะพระองค์ทรงทำการของพระองค์อยู่ที่นี่
圣灵在这里应许，
พระวิญญาณของพระองค์ได้เคลื่อนไหวอยู่ที่นี่
神喜欢跟你在一起，
พระเจ้าทรงชอบที่จะอยู่กับเราทั้งหลาย
神也喜欢让你们靠近神。
และพระเจ้าก็ชอบมากที่เราทั้งหลายเข้าใกล้ชิดกับพระองค์
我们的敬拜不是歌唱而已，
การนมัสการของเราไม่ใช่เป็นเพียงแค่การร้องเพลง
我们的敬拜，我们知道说我们的灵从神而来，我们的身体从神而来，我们一切从神而来。
ให้เรารู้ว่าทุกครั้งที่เรานมัสการทุกสิ่งล้วนมาจากพระองค์
神有权柄一切，
พระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจเหนือสิ่งทั้งสิ้น
神可以给，也可以收走。
พระองค์สามารถให้กับเราและสามารถเอากลับไปได้
神已经有应许了，
พระองค์ทรงเคลื่อนไหวอยู่ที่นี่
神命令一个条件而已，
พระองค์ได้ทรงให้บัญญัติกับเรา
就是信，
เราเชื่อ
信，
ให้เราเชื่อ
信，
ให้เราเชื่อ
信而接受，
ให้เราเชื่อเรารับเอา
让我们更深的
ให้เราลึกลงไปกับพระองค์
仰望神。
มีความคาดหวังในพระองค์
我们的耳朵会听到神的声音，
และหูของเราจะได้ยินเสียงของพระองค์
因为我们没有用我们的耳朵、
เราไม่
肉的耳朵来听神的话，
ได้ใช้หูในเนื้อหนังของเรามาฟังเสียงของพระองค์
是我们用我们灵的耳朵来听神的话。
เราใช้หูในวิญญาณของเรามาฟังเสียงของพระองค์
นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซูประทับที่นี่เชิญพระเยซูเชิญพระเยซูประทับที่นี่